บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงรับเงินอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายที่จะจ่ายเงินของเดือนนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของคุณผู้ชมในกลุ่มนี้ผ่านบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หากนำวงเงินมารวมกันในเดือนมิถุนายนท่านรับสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทเลยค่ะอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจ่ายจริงโอนตรงจากกรมบัญชีกลางบัตรคนจนคุณผู้ชมในกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้นยังคงได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินเป็นใครบ้างติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่อง Esan Zap ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศสำหรับคุณผู้ชมที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะในส่วนของการจ่ายเงินจากกรมบัญชีกลางแจ้งตารางการจ่ายเงินโอนจริงแน่นอนค่ะผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้กับคุณผู้ชมในกลุ่มนี้นั่นก็คือเงินเพิ่มเบี้ยความพิการสองร้อยบาทต่อเดือนนะคะซึ่งจะโอนในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะซึ่งในส่วนของเงินวงเงินตรงนี้นะคะคุณผู้ชมสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็มีบัตรประจำตัวผู้พิการแล้วก็ได้รับสิทธิ์เงินเพิ่มเบี้ยความพิการถ้าหากพูดกันตรงๆคุณผู้ชมในกลุ่มนี้จะสามารถได้รับสิทธิ์จนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเฉพาะกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้นเพราะก่อนหน้านี้นะคะคนที่ถือบัตรคนจนอยู่ในกลุ่มผู้พิการก็ได้รับสิทธิ์ในส่วนของการเติมเงินผ่านบัญชีธนาคารมาแล้ว แปดร้อย บาทในวันที่ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วมารับเพิ่มอีกครั้งหนึ่งในวันที่ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะที่จะถึงนี้อีก สองร้อย บาทหากนำวงเงินมารวมกันกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับผู้พิการที่มีบัตรคนจนจะได้รับวงเงินสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทค่ะซึ่งวงเงินที่ท่านได้รับนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการนะคะผ่านบัตรคนจนหรือว่าเงินเบี้ยความพิการสวัสดิการของทางรัฐบาลผ่านบัญชีธนาคารทั้งสองวงเงินกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้แล้วก็สะสมใช้ในเดือนถัดไปได้ค่ะนี่คือตารางการจ่ายเงินที่นำมาฝากอีกไม่กี่วันเตรียมความพร้อมกางกระเป๋ารอการโอนเงินค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย